Bye, bài, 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 ไม่ใช wow, wow. ่ว้าวว้าวไม่ใช่ใช่ใช่ฮิดบวกฮิดบวกป้าที่โตที่โทป้าพี่น้องพี่น้อยเก็บลิ้กเก็บเก็บลิ้กเก็บเก็บลิ้กเก็บโอ้ยจับอารมณ์จับอารมณ์มาต้องมาต้องคว้านมาต้องเคลียร์ดอกคดีฮะโอ้ยเก็บเห็ดกระหัง ซ่อนต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องอยเปียะ

ใส่ปดีใหญทุกอางไอเย็นมากอเย็นมากครับมองใส่แล้วใสได้สามเยอาข้ you you hey, ็นยมกอะมรยังวะ้ได้จะเห็นมับ่ยยดเห็ฮะยืดเอาไเอาไ่เหนเ็ดปวเกี้ นแบนคนปากตอันแบนทัศิอันได้กูเอาเีบบาหน้าของมันี่เวอะวกีดอกแม่เห็นมันเก็บบางหน้าของท่านเห็ด่นด้กินเห็ดได้กินจังสียบข้าเสอเมืองอ่อนเราเชื้มือไยกันสุดเราบอกพเขีนข้าหน้าแหลู่ดํามิ่มเถิอยุ่งเอ บุริกได้ไทยบุริกไทยริกเป็นไทยเป็นเนองลิกหน่อยไปโกะไม่รอไปโอินทพิสูจน์อีกคือกะไม่เอาเฮาอกเ่อมันวล้่กาพี่กายมากอ๋อ สามสีเก็บเก็บผเดยอสามโอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงเฮ็ดคอยนะมึงเฮ็ดคอยนะม้ยผูเก๊บม้ยูหยดมหยตีนพี่น้อง เจ้าคือข้านค่กแก่นางมึงเฮ็ดอะไรมันแตกเมื่อไร่คยได้สีด่ายปนี้พี่น้องมีคนมาหยาดเลยหนึ่งเก็บผู้เดียวงกงกสบายอพ่อเก็บก่อนพ่อเก็บก่อนโอ้ยเอาผ่อว่านเติมมีดชามีแล้วเติ้

มหนอกลังลูนี่ก็ให้กับกบึงตะแลงวันในโบหินสาวในพ่อป้ากออิ่มเยกอช้มดแดงเอล้วป่าจักโมนะชัวเก่าโม่เก่าโมันหน้าแล้วเว้ยขึ้นเตะ เอามันเต็มกำมือแล้วเลยว่าใส่นื้อใส่คยังว่าเจะไปใส่เนื้อใเอาอีเมกก่องไว้ค้าลมหอกข้าวลมได้เก็บกองไว้มันบอเก็บเห็ด่ะน้า

ก้อ้อยหยอยิ่ห็นเนาะไม่แต่คีดดินเลยน้พาสุพเผินหยาดกันางกันถักอะไรโอ้โหโหคอยเราบอท่านซ้ำพี่น้องมูหนึ่งมูหนึ่งเคืงครูเบอร์สิมันออกไปทางไหนหูไปจางเนาะหูง่ายหักระไดพี่การมันออกมาลามมาตะก๊มืองลยจ้ำ Ơ ừ, bạn ở đây nó gốc mua ngay đi. Nó cũng mua cậu. bớt là quá Mấy là balik. Nhưng nhiều. À, cháy này. Em cầm lấy gì ạ? ออกมาครับอะเรื่องเราแป้นแปนหนึ่งเนาะหิวได้ไหมครูฮะไ้าสิหิวขู่ระดดี๋ยวท้ายสีครฝนตกลิ่นเฮ็ดเปวกกัออกหิวเอาหิวครูในลึกปู่กูกับเขาบ่ได้แล้วในป่าเนาะฝนตกขัาจ่องข่อยไปบ่ได้กล่องข่อยยัดพนยามันเลาะเลาะแคบแคบนี่แหละ ในบอนล้าเอาวาในจังว่าออกน,นี่ไมนะ่ในป AH ่าอึงนะไดแล้วปัะนีนเกิดเห็ดเมดจังได้โอ้ยป่าน้ำนี่นีขอก็บไปบ่ได้เละตีบ่ได้ใส่เกืบเรียนยันบ่ท่นเบิร์นเป็นอะไรเห็ดติ๊กถักอะไรจัเบิร์นเบิร์นป้าข้าวมผุเก็บเก็บเยอะนิดหน่อย อ,นนอันนั้นหลอมัาไอ้ว่าลไคููคะน้ำลิกูบ่ได้ใส่เกลือะ

มืดมดเหลี่ยมไปใส่ขูไปใส่ขูฝนกระตกลิ้นโรถไปบ่ได้น้ำเป็นบริก คือเอม่ขได้ไม่หนาวเลยออละันผูแล้วเป็นผู้ก็มาเขียบนี่มันออกี่ก พี่น้องเอ้ยพนงานมืดมืดมือ,มอนี้มาตะเลียงงัวก็เรียกว่าใดฮ็ดแบบศิลปางามบ่พี่น้องเสียที่แต่มันจากบ้านเนะาะเห็นบ่าไหนลายอยู่เด้วข้างนี้แน่นี่นี่เก็บตั้งแต่เสาเห็นบ่พี่น้องก็เรียกว่ามาตากไว้เห็นบ่อันอันนี้ก็สิเมื่อคายซะก่อนพี่น้องเอ้ยเม่าคายก่อนเดอ้อ ผลงานหลังจากเก็บแล้วมาอีกพี่น้องมาหาหมูใหม่ป้าตกเขาเอาเมดแหละนี่กี่คอยบรท่านขาอีกแล้วอันนี้ใครเมดแล้วบ่าตคักบริหูงได้ป่ะนี่ดอกมันหน่อยๆดอกมันจุม่มงามอะไรงามอะไรเฮเบิ้งเน๊ยห้เบิ้งเน๊ ปากก็เด้อพี่น้องเมื่อก่อนได้เฮ็ดอะไรก็ได้พอกันใหม่คลิปหนาซะหรับคลิปนี้บเาเปนอกจากราชสารผพิ่มเมื่อเพิ่เพียงซัมหนีพี่น้องพอกันใหม่มื่ออื่นเศร้าสิไปหาเฮ็ดตั้งแต่สาวเศ้าเนาะขึ้นสิได้ไปอ่ะสัสคือว่าอลไดำหน้ายังบ่เลยอ่ะพี่น้องเอ้ยปะเมื่อสักก่อนพี่น้องพอกันใหม่คลิปหนาอยู่ดีมีเฮงบ๊ายบาย